ก็ขอสวัสดีอีกหนึ่งคลิป วันนี้จะมารีวิวการหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าชาร์ป ขนาด 2.2 ลิตร เรามาดูข้างในหม้อหุงข้าวกัน หม้อหุงข้าวจะมีตัวเลขบอกอยู่สองฝั่ง ฝั่งซ้ายหมายถึง ความจุของหม้อข้าวหมายถึงลิตร จะมีตัวอังกฤษตัว L ข้างบนจะเขียนสูงสุด 2.2 ลิตร ทางขวาคือจะบอกการใส่ข้าวได้กี่ถ้วย หม้อนี้หุงต่ำสุด 2 ถ้วย สูงสุด 12 ถ้วยตวง หม้อหุงข้าวทุกใบจะแถมถ้วยตวงมา มีขนาด 160 มิลลิลิตร วันนี้เราจะมาลองหุงทั้งหมด 3 ถ้วยตวง บางคนไม่เคยหุงข้าว ไม่รู้ว่าจะใส่น้ำแค่ไหน แต่ที่สำคัญเราต้องมีถ้วยตวงที่ติดมากับหม้อหุงข้าว และเราจะใส่น้ำตามขีดในหม้อหุงข้าวทางขวามือ ตัวอักษร L ทางซ้ายมือเราจะไม่สนใจ ไม่ต้องจำ เราจะจำแต่ขีดทางขวามือ ที่เป็นรูปถ้วยอยู่ข้างบน บางคนก็ซาวน้ำ สองน้ำ แล้วแต่ในที่นี้เราจะล้างข้าวซาวน้ำแค่หนึ่งน้ำ เมื่อล้างข้าวเราก็เทน้ำทิ้ง บางคนไม่เคยหุงข้าวเราก็มาดูตัวอย่าง นี่เป็นสูตรมาตรฐานของหม้อหุงข้าวที่มีขีดบอก เราจะใส่น้ำเข้าไป ตรงเลข 3 ในหม้อข้าวนี้มันจะมีบอก 2 4 6 8 12 สูงสุดหุงได้ 12 ถ้วย และก็ต้องหุงต่ำสุด 2 ถ้วย แต่ในที่นี้เราหุง 3 ถ้วย เราก็ต้องเติมน้ำตรงระหว่างเลข 2 กับเลข 4 ครึ่ง ตรงครึ่งระหว่าง 2 กับ 4 หมายถึง 3 ถ้าใครไม่เคยหุงเราก็มาลองหุงสูตรนี้ ลองเอาไปตั้งหม้อ แล้วเราจะมาดูผลลัพธ์กัน ส่วนมากหม้อหุงข้าวทุกรุ่นจะมีตัวเลขบอกข้างใน ความจุ สูงสุดของหม้อหุงข้าวจะอยู่ทางซ้ายมือ จะมีตัวภาษาอังกฤษตัว L และก็ทางขวามือ จะบอกความจุของข้าวที่ใช้สำหรับหุง ว่าหุงได้ต่ำสุดกี่ขัน กี่ถ้วย และก็สูงสุดกี่ถ้วย ตอนนี้เราได้ถ่ายวิดีโอความเร็วสูง เราจะมาคอยดูว่า ที่เราหุงข้าว 3 ถ้วยและใส่น้ำไปตรงเลข 3 ผลลัพธ์จะออกมาแบบไหน ที่เราหุงอยู่ขณะนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 45 นาที เพราะว่าเรากรอวิดีโอให้เร็วขึ้น ก็เลยดูเวลาไม่เสียเวลาไปไม่เยอะ แต่ที่จริงแล้ว เราตั้งกล้องไว้ตั้งแต่กดหม้อหุงข้าวจนหม้อหุงข้าวดีด วิดีโอนี้ถ้าน้องๆหนูๆหรือว่านักเรียนที่ไปอยู่หอ ไม่เคยหุงข้าว แล้วก็ไม่เคยใส่น้ำก็ใช้สูตรนี้ไปทดลองดู เราไม่ต้องใส่ใจตัวเลขทางซ้ายมือ เราจะดูตัวเลขทางขวามือเป็นหลัก แต่เราต้องมีถ้วยตวงที่แถมมากับหม้อหุงข้าว เมื่อหม้อหุงข้าวดีดแล้วเราก็รออีกสักพัก ก็ประมาณ 10 นาทีถึง 15 นาที เพื่อให้ข้าวเย็นลงและก็สะเด็ดน้ำ ข้าวจะได้ไม่แฉะ การหุงแบบนี้เป็นสูตรมาตรฐานทั่วไป เวลาเราซื้อข้าวเรา อย่า เลือกซื้อข้าวที่แข็งเกินไป ที่เขาบอกว่าข้าวแข็งหุงขึ้นหม้อ ส่วนมากเราจะต้องใส่น้ำเยอะๆ ให้ซื้อข้าว เกรดกลางมาตรฐานทั่วไป และไม่เป็นข้าวใหม่ ข้าวใหม่หมายถึงข้าวที่ชาวนาออกมา ตากยังไม่ถึงเดือน และก็เอามาขาย ข้าวแบบนั้นจะแฉะ เมื่อหม้อข้าว ดีดขึ้นแล้ว ให้รออีก 15 นาที ถ้ารอไม่ไหวจริงๆก็ 10 นาทีเปิดได้ เราจะมาดูกันว่า สูตรหุงข้าว มาตรฐานทั่วไปแบบนี้จะใช้ได้หรือเปล่า ข้าวเราจะไม่แฉะ เพราะว่าเราใส่น้ำ ตามขีดของหม้อข้าวที่บอกไว้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม จะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมอีก ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ